เนาะ
Let's go to ทอง bro
ท้องไม่ได้ช้า
อืม
เก็บทองเก็บทองไว้แล้วไป
รอแล้ว
Let's go let's go มาแล้วก็ อุ๊ย สวยงาม
ใครตก
ถึงแล้ว
ถึงก็บ้าแล้ว
ฟังนะโมแล้วเสกมนต์ทาง
ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลังพอ
ไดมอนด์กล่องธรรมดา
ถ้าผมมีปัญญาอัปเดตผมจะอัปเดตให้แม่งขั้นสุดเลย
เมื่อกี้
เจ๋วก็คือจริง
เหมือนกูเห็นใครจะต่อไปแดงแล้วล่วงตายแบบ
พี่ไปไม่ได้
ล่วง ถึงแล้วถึงฐานแดงแล้ว
โอ้ยเหี้ย ของเราไปดีกันแล้วพี่มันแตกแล้ว
น้ำเงินมา มาน้ำเงินมาฐาน เอ้ามันตก
แต่น้ำเงินแตกแล้ว
มันตกเอง ตกตัวเองตายอ่ะมันโดนมันโดดหลุมดักควาย
<laughs> Yeah, boy.
พี่ผมได้ไฮไลท์
ได้ฐานแดง
เบลอ
ผมได้ไฮไลท์ผมอยู่น้ำเงินผมได้ you know
เราเก็บทำ sharpness ก่อนไหม
yeah ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก you know my friend
ใครวะ
ไม่ผมพิมพ์ชนก you know อะไรวะ
my ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก you know my friend
อะไรคือพิมพ์ชนก
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นฝรั่งไง
ฝรั่งชื่อพิมพ์ชนกเหรอ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก you know my friend me you know
<laughs> Yeah, boy.
Why you smile อีเดนกฟิว why you smile
แดง
What? What the fuck?
Why you smile อีเดนกฟิว why you smile
แดงมีหนึ่งตัวนะ
แดงตายแล้วพี่มันก็
ตัวฐาน
Why you smile
มันออกแล้ว
Why you smile
มันออกเอง
เออมันออกเอง
Why you smile ไอ้นำ
น้ำเงิน
โอเค ผมอยู่ฐานน้ำเงิน
ไปไหนก็ไม่รู้
ทำไม
ว้าได้สุดยอดมาก
แขกมันผมอุ้ยเอาชิ fuck
กินแก๊บด้วยกินแก๊บด้วยแต่เน็ตมึงกากไงมึงสู้
<laughs> Yeah, boy.
ไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้โหเอ็มมาลง3ก้อน
สวย
ไปละ
พี่ผมฟิลดูผมพี่ฟิลดูผมหันหลังมา
ใครจะอัพชุดแล้วก็อัพไปเลยนะ
ไม่เห็นอะไรเลย
อะไร
อันนี้ไม่ช้านะเห็นชัดเลย ลองใส่เอฟเฟกต์ให้
ไอ้ทองอยู่ในกล่องธรรมดานะ
ดูผมจะโชว์พลังเทพนะพี่ดูนะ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 พี่ดูนะดูนะ
อุ้ย
สวยงามมากพี่ขอบคุณที่ดู ทีมนู้นมา สีเขียวพี่อุ้ย
ระดับ
ไหน why is by phone ให้อยู่ไหน why is by phone โอ้
ชนกพี่ชนก
เราเขียวกันใช่ไหม พลทหารตามพี่มา
เย้
คนตี ไว้
We is by phone
ผมมาแล้วพี่
<laughs> Yeah, boy.
ปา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 สวยงามพี่ผมอุตส่าห์ค้างเพื่อเป็นตัวล่อเมื่อกี้
เอ้า แตก แตกแล้วเหรอ
สิ่งที่ไม่ได้คือไม้ขนแกะ
ไม่ถ้าเราเก็บสองตัวนี้ได้ก็จบเกมแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมโดนสโคป
ยังลมชอยบอกบอยพัดมา
พี่ไม่มีบล็อกมาใครมีบล็อกวะ
ก็ ผมก็ไม่มีพี่เฮ้ยเอาที่ต่อให้ขึ้นเลยพี่
ผมมี มาเลย
มันมี
ผมมี 199อัน
เออ
มาแล้ว
ทำไมต้องลงตะขบลงไปด้วยวะ
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
มันจ้อง มันใจนี่
รู้จักผมเปล่า
ไฟเออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูผมดูผมดูผม
พี่ฟิวโดนไฟไหม้
อ๋อพี่เต้พี่เต้
เจ้าบ้าเอ้ย โอ้ย
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นอยู่น้อง
ไอ้ดาวบอกเขาได้แล้วนะ
เบอ
เบ้
เดี๋ยวผมจะเอาทีนทีไปนะ
ใช่ไร
ไม่มันคือมินิเกมวอลแคน ผมมี TNT อยู่สองลูก
เฮ้ยพี่ว่าเราต้องไปทางอากาศเว้ย
เอา เอาทีนทีกระโดดไปเลยไหม
เราต้องบินไปใช่ไหมพี่
ถ้าเราไปทางฟ้ามันน่าจะสู้เราไม่ได้นะ คิดว่าไงวะ
เราต้องเราต้องขึ้นสวรรค์แบบพี่เฟ่ถูก
มันก็จะปาไฟบอลไง
เบล
ไม่ดิพี่เฟยอยู่ในนรกไม่ใช่เหรอ
ไหมไม่พี่เฟ่อยู่ในนรกไม่เกี่ยว
เออ
เออพี่เฟ่อยู่ในนรกลืมไปขอโทษ
เฟ่ไหนรู้
เออใช่ เราจะไปสู้กับมันเราจะไปฆ่ามันเราจะไปม่าคัน เราจงไปม่าคัน
โกโก้
เดี๋ยวผมไปกดไว้
ผมรู้ว่าพี่ชอบชาเขียว
ฮะ
ผมยิงทางมันมันระเบิดแล้วแต่มันไม่รู้ตายหรือเปล่าโอ้ตายด้วยเย่อู้ของโคตรเยอะกลับดีกว่า
ตัวสุดท้ายอยู่ไหน
ได้ diamond มาเจ็ดก่อนพี่ได้ diamond มาเจ็ดก่อน
อ้าว
เอาตัวสุดท้ายอ่ะ
มันอยู่ฐานมันเอ้ยชนะแล้วเหรอ
อ้าว
เอา
อะไรวะเนี่ยมองไปทางใด
ตกตายเอง
ก็แสนเพลิดเพลิน
แฟนเปิดเปิด ผู้หญิงจะเมินผู้ไม่มอง
ใคร
อุ้ยพระคุณน่ารักอ่ะพี่ดูดิ
ใครปาเค้กอะ
creeper น่ารักป่ะ พี่ดิ creeper ก็น่ารักอ่ะ
ไม่น่ารัก ไม่น่ารัก
เออ creeper น้องน่าร
ไม่น่ารักั
ก
ไม่น่ารัก
น้องน่ารัก
ไม่น่ารักนึกว่าจะเปิดวิสตรีม
เมื่อกี้ยังไม่ได้หลุดมาเมื่อกี้แค่มาตไฟมันเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โหไม่มีที่ขุด
น้ำดูแล้วน้ำดูแล้ว ไม่มีใครดูเลย
ว้าว ล่วงเอง
ผมกำลังไปหาผมมาบ้านแล้วจ้ามาบ้านแล้วจ้า
อ้าว
มาแล้วจ้า
ผมทำให้มันตกสองคน
เดี๋ยวนะ
เอา
ผมต่อบล็อกไปเอาฐานเขียวให้
เบอ เอ้า
โอ้
แล้วก็วาร์ปแล้วก็ล่วงไปตายเลย
คืออะไรวะ
ใช่เน็ตมันดึงจัดจ้า ดึงจัดจ้า
เฮ้ยพี่
พี่รู้จักปะดึงจัดจ้า
เดี๋ยวแดง
ไม่เขียวไม่ลงใช่ไหมกู
พี่คอยดูเดี๋ยวพอผมโหลด
บ้านฝากดูบ้านด้วยพี่ไปบ้านเขียวอยู่
เดี๋ยวคอยดูถ้าเกิดผมโหลดวอลแคนเสร็จ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมจะเน็ตไม่กาก
อาร์ตี้อยู่ฐานไหม
อาร์ตี้อย่าเพิ่งโหลดดิเล่น
อยู่ฐาน
เออมันมีตัวมามันมีตัวมา
อ๋อก็มันโหลดโอ้สองตัวเลยพี่
กันบ้านดีๆพี่บุกฐานเขียวอยู่
Fuck What the fuck is that?
The fuck
Yes TNT dude.
<laughs> Yeah, boy.
Oh fuck.
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ
Yeah hey boy. Yeah โอ้เตียงโคตรปลอดภัยเลย TNT ไม่เป็นไรเลยโดนเตียงเนี่ย
ยิงมันโดนนะเว้ย
TNT มันระเบิดแต่เตียงเราไม่เป็นไรเลย
มันโดนเต็ม
แล้วเลือดเหลือครึ่งหัวใจสุดยอดไปเลย
ไปแดงกันเถอะ แล้วมี pickaxe ข้างขวาแล้ว
อาลิซีดีอาลิซีนั่นน่ะดี ต้องพูดแบบน้ำถึงจะบุกได้อาลิซีนั่น พูดตามน้ำไงผมจะได้ไปทุบเตียงมันได้
มันมีตัวมาร์ท
อาซีลมมันกันละกันกันได้แต่ตัวเอง
เอาแดง
ทำได้
เขียว
นี่เอาเกาะมันนะ
ได้บ้านเรามีเพชรเกี่ยง
เอาไหม
เอาเกาะไปแล้วอะ
เรามีห้าอันเริ่มมีเออช่างมันเรามีอีกห้าอัน
พี่มีเพชรอยู่5พี่เก็บไว้ก่อน
เออเก็บไว้เลย
อาลิซีนันดีอาลิซีนั่นนบดีเดี๋ยวน้ำตัวท่าต่อบล็อกมันนั่นมันต่อเลยอะไรนั่นน่ะ
จะได้มาอัพดับ ต่อบล็อกได้ดีเยี่ยม
น้ำตัวท่าต่อ
เฮ้ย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 
มันเงยหน้าต่อบล็อก พี่สีเขียวไม่เงยหน้าต่อบล็อกอะคันเทพอะล่ะ
ดู
เอ้ยเราไปเล่นดิ
ไปบุกกันเถอะ
ไป
มาเลยจ้ะอาลิซีนั่นนบดีอาลิซีนั่นนบดีต่อเลยอาลิซีนั่นนบดีอาลิซีนั่นนบดี
ระวัง ระวังลุงดักคอย
เพราะเราจะเป็นแก๊งอาลิซีนั่นนบดีกันน้ำ
ผมบุกคนเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
มาอยู่เนี่ยพี่มาทางอากาศเนี่ย
น้ำจะเพิ่งเรามีนี่เรามี TNT
3 2 1
อาลิซีนั่นนบดี
ไปทางอากาศ เฮ้ยอยู่ฐานเงินฐานเงินฐานเงินตัวท้าย
ไปน้อง
go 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 ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
go go ไปไปไป
เต้พี่เต้ อยู่ในฐานอยู่ใน
เป็นไรวะ
ไป
ฐาน เต
เอ๊ะขอ epic ก่อน้ ได้กล่อง epic แล้ว
อาลิซีนั่นนบดีอาลิซีนั่นนบดี
โอลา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 
โอลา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 ว่ะลาบาลาวิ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 
โอลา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 
เบได้เบได้
เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด
เต
sub ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน part หน้าไปแล้วไปไปชี้ชั่ว
А мы пьяные, счастливые, как 16.